ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมพุทธบริษัท นั่งฟังให้สบายๆหรือจะทำยังไงฟังก็ได้ขอให้มันเข้าไปในหูและเข้าไปสู่ใจ ตอนนี้เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ ตั้งใจฟังไว้ก่อน วันนี้เป็นวันพระไปมาถึงอีกวันหนึ่ง วันพระควรจะเป็นวันที่มีความหมายมากที่สุดสำหรับเรา ผู้เป็นชาวพุทธผู้มีพุทธศาสนาเป็นเรือนใจ สำหรับผู้ที่ใฝ่ธรรมจงถือเสียว่าวันพระนี้เป็นวันที่เราจะ ขจัดขัดเกลาซักฟอกจิตใจของเราให้มันสะอาดสว่างสงบ เนื่องจากว่าก่อนนั้นเราได้ใช้งานของมัน ไม่ได้เคย รักษาควบคุมทางด้านจิตใจอะไรมากนัก ปล่อยมันไปตามกระแสแห่งโลกแห่งอารมณ์ ไม่ว่าจะเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ในที่สุดมันก็มาเป็น เซดิเมนต์นอนเนื่องเป็นตะกอนอยู่ในจิตในใจ ท่านสาธุชนทั้งหลายจิตใจนั้นมีหน้าที่มาก ทำงานตลอดยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ตาเห็น ก็เข้าไปสู่ใจพอใจไม่พอใจเกิดมาจากตาได้เห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กายได้สัมผัส ทั้งหมดนั้นจะเข้ามาส่งกอง บัญชาการใหญ่คือใจ เมื่อมองเห็นความสวยสดงดงาม ก็บอกว่าชอบใจไม่เคยบอกว่าชอบตา ถ้าเกิดความพอใจจะโลดโผนจน เกิดอาการยับยั้งชั่งใจไม่อยู่เกิดปีติเกิดความพออกพอใจจนโลดโผนชนิดว่า uplifting joy ก็ยังบอกว่าแหมชื่นใจจังเลยถูกใจจังเลยอะไรต่างๆทั้งๆที่มองเห็นควรจะบอกว่าถูกตา โอ้ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไพเราะหรือไม่ไพเราะ ถ้าเกิดสนุกสนานชอบใจพอใจขึ้นมาก็บอกว่า แหมชอบใจจังเลย ทำไมไม่บอกว่าชอบหูทั้งๆที่ได้ยินทางหูนั่น ลักษณะเช่นนี้แหละเป็นลักษณะที่เราพอจะรู้ได้ว่าเรื่องของจิตใจนั้น เป็นเรื่องที่จะควรที่จะเอาใจใส่อย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเห็นทางตา ได้ยินทางหูได้กลิ่นทางจมูกได้สัมผัสรสชาติฝาดขมเผ็ดเค็มอร่อย แซ่บนัวอะไรต่างๆหรือความสัมผัสทางกายเย็นร้อนอ่อนแข็ง มันส่งความรู้สึกทั้งหมดนั้นไปรวมอยู่ที่ใจใจเท่านั้นเป็นผู้รับรู้ใจเท่านั้นเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นใจนี้จึงสำคัญมีหน้าที่มีการงานมากถ้าหากจะมีสุขก็สุขที่ใจ ถ้าหากจะมีทุกข์ก็ทุกข์ที่ใจ ร่างกายจะอยู่เย็นเป็นสุขมากมีสีสุขสะดวกสบายสดสวยร่ำรวยกันอย่างไรก็ตาม ถ้ากายไม่มีความสุขแล้วมันก็เศร้าถ้าใจไม่มีความสุขแล้วมันก็เศร้าหมองเป็นทุกข์ทนไม่ได้ทั้งขนาดกินยาตายผูกคอตาย ฆ่าตัวตายทั้งหมดนั่น มันเป็นเรื่องของใจทั้งนั้น บางคนทุกข์ยากแสนจะทุกข์ยากลำบาก ตากแดดอยู่กลางทุ่งกลางท่าใส่เสื้อผ้าขาดขาดอาหารปลาร้าปลาแดกบองกินไปวันวัน ทำงานทั้งวันเลื่อยไม้ไต้กบอะไรต่างๆขุดดินทางป่า แต่เขามีความสุขเขาร้องรำทำเพลงไปกลับมาบ้านยิ้ม ชื่นใจกินข้าวกับแจ่วปลาแดกปลาร้าอยู่เขาก็มีความสุขใจกับลูกกับเมีย บ้านเขาแม้จะเป็นหลังน้อยมันก็กลายเป็นสวรรค์ตัวเขาแม้จะยากจนแต่มันก็เป็นเทวดาบนสวรรค์คือบ้านหลังนั้น เมียเขาก็สบายใจ ผัวกับเมียเป็นเทวีเทวาลูกเล็กๆเกิดมาเป็นเทพบุตรเทพธิดาลูกสาวลูกชาย มันผิดกันตรงที่ใจ บางคนมั่งมีสีสุขบ้านหลังใหญ่ๆทะเลาะกันอยู่บ่อยๆผัวกับเมียเป็นหนี้เป็นสินความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่รู้จักหยุดจักพอเป็นหนี้มากๆหาทางออกไม่ได้ มองหน้ากันไม่ติดพูดกันดีๆกลายเป็นความเข้าใจผิดเป็นเรื่องร้าย บ้านหลังใหญ่ๆโตๆกลายเป็นนรก ผัวกับเมียก็กลายเป็นสัตว์ในนรกไปบางทีก็ทะเลาะกันกลายเป็นยักษ์ขีนีขีโน ยักษ์ขีนียักษ์โคโนตีกันหัวร้างข้างแตก ลูกยักษ์ร้องไห้สนั่นหวั่นไหวโคกกระบากสากกระเบือปิวว่อนทั้งหมดนั้นหาความสุขไม่ได้เนื่องจากใจ ที่ขาด ความสุขนั่นเอง เพราะนั้นใจนี้จึงเป็น สิ่งที่เรียกว่า มีอำนาจมาก เวลามันจะใหญ่ก็ใหญ่เหนือฟ้าเหนืออากาศเหนือแผ่นดินใหญ่คับฟ้า เวลามันจะเล็กมันก็เล็กยิ่งกว่าตัวเลือดตัวลายตัวเรน เวลามันจะสูงใจนี่มันสูงเหนือฟ้าเหนืออากาศเหนือเทวดามารพรหมจนทะลุออกไปเป็นพระขีณาสพเป็นพระอรหันต์พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ก็เพราะใจอันนี้ เวลามันจะต่ำก็ต่ำลงไปสุดที่จะคาดคิดต่ำลงไปใต้ผ้าเช็ดตีนเข้าไปโน่นนี่เรียกว่าใจต่ำทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างชนิดที่สัตว์ธรรมดาทำไม่ได้มนุษย์ที่มีใจสูงนี่แหละกลายเป็นผู้ทำได้ทุกอย่าง เวลามันจะต่ำมันก็ต่ำมากเวลามันจะ กล้ามันก็กล้าแกร่งสุดเหวี่ยงอยู่ที่ใจนี้ชนิดที่ว่าสีหราชสีมาอาชนัยช้างอาชนัย ก็ยังไม่สามารถที่จะกล้าแกร่งเท่ากับจิตใจของคนกล้า เวลามันจะกลัวมันก็กลัวแม้กระทั่งเสียง ลมหายใจของตนเองกลัวไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดนั้นคือใจ เราควรจะต้องมาจัดการกับใจนี้ให้มากๆชั่วระยะวันพระหนึ่งหนึ่ง จงถือเสียว่าวันพระคือวันประเสริฐวันที่เราจะจัดการกับใจ หนึ่งให้ใจได้พักผ่อนจากการดิ้นรนกระวนกระวายกวัดแกว่งด้วยความอยากความยุ่งความยึดเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติ ที่มันทำให้จิตใจหม่นหมองทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรสสัมผัส ที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายมาสู่ใจกลายเป็นโรคเอดส์ชนิดใหม่ที่เรียกว่า spiritual AIDS หมายว่าเอดส์ เพิ่มทุกข์เข้ามาทางตาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเข้ามาสู่ใจนี่ บวกเข้ามาช่วยเหลือให้เกิดทุกข์มากๆแล้วจะต้องมีแอนตี้เอดส์พวกนี้คือมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุก กรณีที่เราได้รู้ได้เห็นได้ยินได้รังเกียจศาสนาพุทธทั้งหมดเริ่มต้นอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจการศึกษาธรรมะตั้งแต่ ศีลธรรมธรรมดาจนถึงโลกุตตรธรรมจนถึงการดับทุกข์ อยู่ที่การศึกษาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันเห็นที่มันได้ยินที่มันได้กลิ่นที่มันได้รสที่มันได้สัมผัสจากรูปเสียงกลิ่นรส การสัมผัสต่างๆเหล่านี้